อ่ะเดือนต่อไปตุลาคมนะ ลียาสุวดีบอกมีนาเดี๋ยวใจเย็นเนาะ ใช้พลังหกพยางค์ใครอยากมีพลังหกพยางค์แบบนี้ไหมหลับตาเห็นทุกอย่างอ่ะบนโลกใบนี้ถูกหวยไม่ถูกหวยจะได้รู้ว่าเดือนนี้เล่นดีเดือนนี้ไม่ควรเล่น อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายปะ คนที่ทะเลาะกันจะกลับมาคืนดี คนที่ไม่รักกันจะกลับมารักกัน คนที่ไม่ชอบกันจะกลับมากลมเกลียว เจ้านายไม่ชอบจะกลับมาชอบเราไม่ชอบเจ้านายเราจะคุยกันได้ พี่น้องมีปัญหาจะกลับมาคุยกัน ข้อตกลงจะกลับมาได้ข้อตกลง ปัญหาที่เคยบอกมีทุกชนิดของปัญหานะจะจบลงในเดือนหน้า แล้วจบลงในทิศทางที่ดีด้วยจะบอกให้คนเกิดเดือนตุลา สุวดีบอกอยากมีพลังหกพยางค์ เสกเลยห้ามกู้ห้ามยืมห้ามก่อห้ามลำบากใจ เรียน ง่ายด้วยแค่พูดหกพยางค์เนี่ยเห็นหมดทุกอย่างเลยเนี่ยนี่เห็นแม้กระทั่งเห็นอะไรรู้ว่ามิติที่สาม เห็นคนไม่พอเห็นมดไม่พอเห็นเชื้อโรคไม่พอ เห็นสิ่งไม่มีชีวิตด้วย ที่ไม่เป็นกายหยาบเป็นกายมนุษย์ เห็นหมดทุกอย่าง โอ้สุดยอดเห็นหมดเห็นถึงใจคน เห็นหัวใจเต้นเลยนะตอนนี้ยังเห็นอยู่เลย หัวใจแต่ละคนเต้นตุบ ตุบ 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 เห็นหมด ทะลุเลย ตุลาคมเนี่ยเมื่อกี้เท่าไหร่เดือนอะไรนะ
ตุลาคม
ตุลาเดี๋ยวดูอีกนิดนึง ข่าวดี คือมีอะไรเข้ามานะ ให้เราเซ็นสัญญา ไม่ต้องกลัว เราไม่เสียเปรียบเราได้และเราสำเร็จ